ตรงกลางตรงกลางมีน้ำเดียว
ต้องมีของปื้มด้วยนะ
เค้ก เค้กเค้กวันเกิดของสามีค่ะ เบิร์ดเดย์ นะคะ อายุเท่าไหร่ละปีนี้
ห้าห้า
ห้าห้าแล้วเหรอ
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไหม นี่นะ
ห้าห้านะคะ ห้าห้านะคะ อีกห้าปีก็เกษียณ เบิร์ดเดย์ ค่ะ คุณพี่
กิ้วกิ้ว ไอ้บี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 
โควิด ก็เอาเท่านี้ก่อน
ยุคยุคโควิดค่ะเอาเท่านี้ค่ะ กินแค่นี้ค่ะ ประหยัดเงินค่ะ ประหยัดเงินนะคะ แล้วก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ เวลาจะกินก็ถอดแมสค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปเป่าเดี๋ยวถือให้
เขาถือว่า ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นเค้กยุคโควิดค่ะ นิดๆหน่อยๆดีต่อใจค่ะ ไม่เปลืองตังค่ะ นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ช็อกโกแลต ส้ม orange แล้วก็ฝอยทอง แล้วก็อะไรนะ ตัวนี้
ก็เค้กช็อกโกแลตนั่นแหละ
มาดูตัวนี้
อันนี้บานอฟฟี่
แฟนตาซีสามีชอบตรงนี้ เป็นคาราเมล แล้วก็ครีม แล้วก็ช็อกโกแลต ค่ะ อ่ะ เบิร์ดเดย์ นะคะคุณพี
เดี๋ยวร้องเพลงก่อน
่ ทำไม บอกให้ก่อนสิ
โอ้ย
อ่า เบิร์ดเดย์ นะคะ อายุห้าสิบห้าแล้วนะคะ อายุมั่นขวัญยืน หาเงินให้เมียเยอะๆนะคะ
ปลื้มปริ่ม
ปลื้มจิตมากค่ะ
เอาร้องเพลงดิ
อ่ะ เอาร้องทำไม
นะ
ยุคนี้ไม่ต้องร้อง พอแล้วจบ อืม
ไรวา
ไม่ต้องร้องร้อง
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องเปลืองน้ำลาย
ไม่ต้องพูดเยอะ
เออไม่ต้องพูดเยอะเออใช่ใช่เออ
ลดการแพร่เชื้อ
ใช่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 
ลดการแพร่เชื้อ
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
โควิดเขาห้ามเป่า
เอาเดี๋ยวพ่อ
เขาห้ามเป่า อ่ะ ช่วยกันตัด
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
เออ
เออ หาเงินให้เมียเยอะๆ เออ เมียปลื้มเงิน อ่ะ เราจะไม่ใช้เป่า น้ำลายจะกระเด็น เออ แค่นี้เอง
มันดับจริงเหรอ
ดับจริงนี่ไง
ยังไง
อืม เค้ก เค้กในอายุห้าสิบห้า ถ้าก็จับอย่างนี้สิ มันจะได้แบบ ห้าสิบห้าปี เค้กห้าสิบห้าปี
นี่นะครับผม
อืม
happy birthday นะจ๊ะ
เป็นเลือกเองด้วยนะ เค้กตัวนี้นะ เพิ่นอยากได้กลมๆ
พ่ออยากได้บานอฟฟี่นะ
เพิ่นอยากได้กลมๆ บอกตอนแรกฉันเลือกตัวนี้ให้แกไม่เอา เออ ไอ้ตัวนี้
ช็อกโกแลตว่าดำๆเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช่ช็อกโกแลตวิปครีมคาราเมลแล้วก็ถ้ามีกล้วยแล้วก็มีโอริโอข้างล่าง
อืม
ข้างล่างมีอะไรนี่สีเหลืองๆเนี่ย
อันนั้นคาราเมล
คาราเมล
ซอสคาราเมลอะไซรัปมัน
อืม
แล้วก็มีโอริโอข้างล่าง
ใช่
เป็นยืดๆเหรอ
อืมนั่นแหละ
เออนี่แหละนี่แหละ
น้ำเชื่อมคาราเมลไงพ่อ
ดูสิ เค้กวันเกิดของคนอายุห้าสิบห้านะคะ เพราะตอนเด็กๆก็คงไม่ได้กินเค้กแบบนี้นะคะ
ยุคนั้นยังไม่มี
ยังไม่มีได้กินแต่ป่นกบป่นเขียดนะคะ มายุคนี้ก็เลย สนองตัวเองนิดนึง
ต้องจัดบ้าง
ต้องจัดซะหน่อย
ต้องจัดมาอ่ะดูสิเค้กคนห้าสิบ
มาจัดตอนเท่านี่แหละ
อืม
มีกล้วยไหมพ่อ
อืม
อืม มีแหละ
อืมดู
กล้วยหอม
บานอฟฟี่ไง
ดูปลื้มปิ่มกับเค้กในวัยห้าสิบห้ามากนะคะ ตอนเด็กๆไม่ได้เป่าเค้กเป่าอะไรคะ
เป่ายางตอนเด็กๆ
เป่ายาง <laughs> เป่ายิงฉุบ
เด็กๆเป่าแต่ยาง
อืมดูสิ
โตมาเป่าขวด
ฟินเลย
อืม
เอาขวด
ไม่ใช่ไม่ใช่ยกขวดเนาะ
ตอนเท่าจึงมาเป่าเค้ก
อืมเท่าแล้วเป่าเค้กอ่าใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะ เค้กยุคโควิดอย่าอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช้เทียนพรรษาด้วย
ใช่ เทียนก็เป็นเทียนแบบนะ
เทียนมงคลนะนี่
เทียนมงคลนะคะ อืม
เทียนสิบปี
เทียนถวายวัดเลย
เทียนนี้เนี่ยใช่เทียนถวายวัดเราจะไม่ใช้เราจะใช้อะไรที่มันเป็นมงคลมงคล ก็คือเนี่ยทุกอย่างมีความหมายค่ะ สีเหลืองทองค่ะ นะคะ
ไม่ได้ซื้อเทียนมาก็บอกโอ้โห
ไม่ใช่เขาตั้งใจมีอะไรในบ้านก็เก็บออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์
โควิด
อืม
ต้องทำให้มัน
มันยังมีความหมายทุก
ประหยัดที่สุด
มันมีความหมายทุกอย่างแหละแล้วแต่เราจะให้ความหมายของมัน อย่าไปโฟกัสที่วัตถุเยอะเกินไป โฟกัสที่ความสุขทางใจมากกว่าอ่ะ กินไปเรื่อยๆงานนี้จัดเพื่อเธอ
หวานไหมอะ
กล้วยหอม
กุยหอมพอบอก
มันดำๆนี่เลย
โอริโอ โอริโอบด
ทิชชู่
เวตามิน
กินแล้วยังไม่รู้อีกว่ากินอะไรตัวเองกินอะไร ตัวเองเลือกเองนะเนี่ย
สีสวยนะ แต่มีกล้วยนะถือว่าตาถึง
รอนบอก แกชอบกินกล้วยไงแม่ไม่รู้นะว่าข้างล่างมันคือกล้วยไง
แล้วน้องขันดูออกเลยเห็นครั้งแรกดูออกเลย
ไหนดูสิ
บานอฟฟี่มันจะมีโอริโอข้างล่างหรือแครกเกอร์นี่แหละบด
มันจะเป็นมันจะเป็นเขาเขาหั่นตัดตัดกล้วยเป็นชิ้นๆ
ใช่แล้วก็มีกล้วยหั่นแว่นหั่นเป็นแว่นแล้วก็ราดซอสคาราเมลเหลืองๆแล้วก็วิปครีม
เราก็คิด
บานอฟฟี่มันอันเนี้ยแช่เย็นอร่อย
เราก็คิดว่ามันจะมี
ไปแช่
มันไม่ได้เป็นเค้ก
แค่
ไปเย็นหน่อย แช่เย็นบ้านนี่
พอแล้วเหรอ
พอแล้วเหรอ
ข้าวสิ
พอแล้วเหรอ
แค่นี้
พอแล้วเหรออืม
เออ กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้าตู้เย็น
อันนี้อันนี้ของน้องอ้วนนะคะ
ข้าว
อะไรนะอ้วนเนี้ย
เอิมเขาเรียกอะไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวบ่
ไม่ใช่
เหมือนเป็นไอ้พวกยำข้าวปุ้นอะที่แบบใส่เครื่องต่างๆแล้วก็คลุกอันเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะเขา
เออเขาเรียกอะไรอะ
ขนมจีน
ขนมจีนคลุกปลาร้าเหรอขนมจีนอะไรเนี่ยแหละน้ำปลาแดกกันแหละ
ขนมจีนทรงเครื่อง ก็
อ่ะอ้วนซดสักคำนี้โชว์โอเคอยู่
อื
อืมนิดนึงนิดนึงนิดนึง
มสุดยอดสุดยอดอร่อยอร่อย
กะปิมา
ก็รสชาติมันก็รสจัดอะกะปิไหมก็ นิดหน่อยแต่ก็มีปลาร้าด้วยมันก็คือปรุงรวมๆกัน
กินออกหรือเปล่าล่ะกะปินะดูรู้ไว้เนาะ
รู้รู้ว่าใส่ก็อืมเนาะ
อันนี้เขาไม่ได้ครอบใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ครอบเลย
พอซื้อเป็นชิ้นก็เลยไม่ได้ครอบ
ดูดิอะไรมันกระเดวกระเดวลง
แมงมันตกใส่
แมง
เรียบร้อยเสร็จ
แมงตก สวยงามมาก
มา
อ่ะ
ข้าวก่อนของหวานต้องตกท้าย
อืมขายกินอันนี้การกินบานก
อืม
เอา
อ่ะพ่อ
ช้อนมาช้อนมา จิกหน่อย
มาสวัสดีสวัสดีพ่อ
ใช้เลย
มันไม่มีช้อน
คีบเลยคีบเลย
ใช้เลย ใช้เลย
ไปเลยไปเลย
รังเกียจนกขันเหรอ
อืม
อืม น่าถ้าเอาไปแช่เย็นอร่อยกว่านี้
ยกเลยยกเลยยกเลยเออกินจะสั่นละ
ไหนเราเครื่องปรุงมัน
เออ
ต้องต้องผักเยอะๆนะ
ทุกอย่าง เขาใส่มาครบหมดแล้วพอรสชาติก็เต็มที่แล้ว
ผัก
อืม
แช่เย็นรส
อืม เลี้ยงเจ้าของวันเกิดด้วยขนมจีนคลุกน้ำปลาร้านะคะ
มีเครื่องปรุง มีผักเยอะๆเครื่อง
อร่อยเหรอ
มันเยอะมันก็อร่อย
อืม
ผักหอมก็มีผักชีก็มี
อืม
มันทำให้มันหอม อร่อย เดี๋ยวจะไม่มีมะเขือมากันนะ
มะเขือทำไมไม่ออกมาให้พ่อ ไปเอาให้พ่อไป
ยำมะเขือก็มียำจุ่มลาปลาชงก็มี ต้นหอมผักชีก็มี เบลเบลผักสดอืมพอเต็มปาก กินข้าวเนาะ
อืม คนจะกินเค้ก
มันไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้หยุดไง จะหยุดไหมล่ะ
อืม
เอาไหมกินนะ
อืม เปิดไฟหน่อยสิฉันมองไม่เห็น